สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้พบกับครูดาวมัติกาสมสอนในหน่วยการเรียนรู้เรื่องอัตราส่วนและร้อยละนะคะ เมื่อเรียนบทนี้จบแล้ว เราจะต้องสามารถเขียนอัตราส่วนนะคะ แสดงปริมาณ 2 ปริมาณที่กำหนดให้ได้นะคะ เริ่มแรกเราต้องมารู้จักอัตราส่วนก่อนว่าอัตราส่วนคืออะไร อัตราส่วนเป็นความสัมพันธ์ที่แสดงการเปรียบเทียบปริมาณตั้งแต่ 2 ปริมาณขึ้นไป ซึ่งอาจจะมีหน่วยเดียวกัน หรือต่างหน่วยกันก็ได้นะคะ ยกตัวอย่างเช่น ในการทำน้ำเชื่อมนะคะ เราจะใช้น้ำตาลทราย 2 ถ้วยกับน้ำ1ถ้วย เราจะใช้อัตราส่วนซึ่งเขียนได้ว่า อัตราส่วนปริมาณน้ำตาลทรายต่อน้ำเป็น 2 ต่อ 1 หรือนักเรียนจะใช้เป็นอัตราส่วนปริมาณน้ำนะคะ ตรงนี้กับน้ำตาลทรายเป็น 1 ต่อ 2 ก็ได้นะคะ แล้วในกรณีที่เรามีอัตราส่วนที่มีหน่วยต่างกันนะคะ เราจะเขียนหน่วยกำกับไว้เสมอ ยกตัวอย่างเช่น อัตราส่วนของไข่ไก่เป็นฟองต่อราคาเป็นบาทนะคะ ในส่วนนี้เราจะเขียนหน่วยของมันกำกับไว้ที่ข้อความตรงนี้นะคะ หรืออีกกรณีหนึ่งถ้านักเรียนจะเขียนว่าอัตราส่วนต่อจำนวนไข่ไก่ต่อราคาเป็น 6 ฟองต่อ 30 บาท แบบนี้ก็ได้ ตรงนี้เราจะเขียนหน่วยกำกับไว้ที่ตัวเลขแสดงจำนวนตรงนี้นะคะ อย่าลืมนะคะในส่วนของการเปรียบเทียบปริมาณในรูปอัตราส่วน ถ้ามีหน่วยเดียวกันเราจะไม่นิยมเขียนหน่วยกำกับ แต่เมื่อไหร่ที่มีหน่วยที่ต่างกัน จะต้องเขียนหน่วยกำกับไว้เสมอนะคะ ทีนี้เรามาลองดูในชีวิตประจำวันของเราว่าเราพบเห็นอัตราส่วนเหล่านี้ที่ไหนบ้าง ขอนักเรียนนะคะช่วยหาอัตราส่วนที่มีหน่วยเดียวกัน 1 อัตราส่วน และอัตราส่วนที่มีหน่วยที่ต่างกันนะคะ 1 อัตราส่วนเขียนลงใบงานที่กำหนดให้นะคะ ใครทำเสร็จแล้วถ่ายรูปส่งคุณครูมาในไลน์ได้นะคะ วันนี้พบกันแค่นี้ สวัสดีค่ะ